โอเคนะ พิมพ์ไปแล้วนะครับผม ซึ่งผมขอเป็นแบบ Survival กันนะครับ แบบเอาชีวิตรอดนะครับผม นี่ครับผม ก็ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทันครับ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ครับเสียงมันดังก็ขออภัยด้วย นะฮะมันหลุดครับผม นะ สวัสดีคุณแอดมิน โอเคนะ เอางี้สเกอร์ครับ ถ้าใคร มาด่าผมนะครับบล็อกได้เลยนะบล็อกเลยฮะ ได้ไหมครับ คือมันหลุดบ่อยมากเวลา มันสูงฮะ ได้แล้วได้เมล็ดพืชนะครับ เนี่ยใครมาดูบ้างไหมเนี่ย ถ้ามีใครมาดูบ้างอีก นี่ครับที่มีแอดมิน เนี่ย โอเคนะครับผม ซึ่งไฟผมใช้แบบ พูดมาเลยครับ พูดมาเลยครับ นี่นะนี่ แป๊บนึงเดี๋ยวขอคราฟไม้เลย ไอ้ที่สี่คนนี้หมายถึงอะไร สวัสดีครับผมไง โอเคเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จำได้ครับ หน้าตาชแนลคุณเป็นไงครับ ขอขุดไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวไม่มีไม้ตัดนะฮะ โอเค โอ้เยอะเยอะ เยอะจริง เมื่อกี้มันหลุดนะครับ แล้วก็สีไปนานแล้วนะครับ วันนี้ คุณแซคเกอร์หายไปไหนอะ โอเคนะขุดไปเรื่อย เดี๋ยวไปขุดทรายก่อน ทรายมีน้อยมากตอนนี้ นี่ครับผม เกมอะไร Pickaxe Panther เหรอ ขอพรุ่งนี้ได้ไหม Pickaxe Panther เนี่ย ได้ผมว่าอะไร เดี๋ยว เข้าไปในบ้านนี่ ไปหาแล้วกันนะครับผม งะ ก็เผาถ่าน ผม ครับผมไม่เป็นไรครับ ครับ ก็ ใครโดนแฮ็ก โอเค ครับ ไม่ต้องมาพิมพ์อะไรมากเลยฮะ โอ้ย อย่าพิมพ์บ่อย นอนแล้ว นะครับ จะให้ผมโหลดเกมอะไรดีพรุ่งนี้นะ จะฆ่าแม่งเลยนะ นะ โอเค นะครับผม ก็วันนี้จะไปขุดอะไรดี ทราย เดี๋ยวขุดก่อนนะฮะ เนี่ยที่ชอบส่งสัญญาณเยอะไง แล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหม โอเค ไปขุดทรายต่อนะครับ ทรายผมมีเลยนะ ไม่มีเลยนะฮะ เนี่ยผมไม่มีเลย เนี่ย อ๋อดีเลย เนี่ยผมนี่ เก็บก่อนเก็บก่อน เนี่ย อ้าวโอ้โห ลงมาได้ยังไง แป๊บนึง ขุดกันนะฮะ เราเอามาสร้างกระจกนะครับ เยี่ยมเยี่ยม เอาทรายมา สร้างกระจก เยี่ยม เอาอะไรดี เนี่ย โอเค 12 อันนะครับ ว่าจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ งะ งะ อะ อะ นะฮะ ผม ซึ่ง ผมบอกเลยครับว่า คนที่ดีเขาจะไม่ด่าครับผม นะฮะ สงสัยคนที่เกรียน อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม คือขาดความอบอุ่นหรือขาดความอบอุ่นหรือไงครับ ถามหน่อยนะฮะ ครับผม ครับ ครับ เข้าใจ ก็ ครับ นี่ โอ้ เสียดาย อ๋อ ไม่เสียดายครับ แป๊บนึง ขุดก่อน มองเห็นแล้วครับ วิวเนี่ย มองเห็นแล้ว ขุดก่อน นั่นแหละ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ งับผม นี่ เนี่ย โอเคเนาะ ซึ่ง อ๋อ ครับ อ๋อ เป็นอีเมลผมเองฮะ เดี๋ยวขุดก่อนนะฮะ คือตอนนี้ไม่มีอะไรทำนะครับผม ก็เลยเป็นอย่างนั้น ไปซะเลยนะฮะ ดูก็รู้นะครับผม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ทำไมผมเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวหาของกิน ของกิน มีอยู่ เผาเลยฮะ นี่ แล้วก่อนนะครับ ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยว นี่ใส่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปอะไรนะ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ ของดีมีไว้ใช้ครับ กระจกด้วย แล้วก็ขนนกครับ ขนนกเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ แป๊บหนึ่ง นี่ฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บไว้ก่อน ก็สวัสดีคนดูทั้งสองคนด้วยนะครับ ครับครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ไม่ต้องกลัว เราจะ รอสักประมาณสักเที่ยงคืนแล้วกันนะฮะ อันหนึ่ง นี่เนี่ย ลงไปเหมืองเลยไหม โอเคนะ ขี้ตุดขี้ ที่ขุดตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย มีน้ำครับ ดูก็รู้อ่ะ เนี่ย มันมีน้ำจากไหนวะ งง เนี่ย โอเคนะ สวัสดีครับผม เนี่ย สวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ทำไมแอดมินทำไมหายหัวไปไหนอะ แอดอะหายหัวไปไหน สวัสดีครับผมไง เราเฟี้ยวใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าผมใช้ ภาพความคมชัดเนี่ย คือไอ้นี่ไง มันจะเป็นแบบ พอเราอัดใช่ไหม อัด stream เนี่ย คืออัดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะ เด้งบอกว่า ลดระดับการสตรีมมิ่งเพื่อให้สตรีมมิ่งยาวๆนะครับ ถ้าภาพชัด Wi-Fi ดีก็อาจจะ cast ได้ยาว แล้วก็ชัดด้วยนะครับ แต่ของผม Wi-Fi กลางมันก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ ชีตของผม นี่ผมเติมกระจกไปแล้วครับ แต่มีอีกอย่างที่เราต้องตามล่าครับ มันคือ มันคือนี่ฮะดูก่อน ก็รู้ ต่อไปก่อน คือการล่าซอมบี้ครับ ล่ายังไง ให้ถูกวิธีนะครับผม งั้นผมต้องออกไปก่อนกลางคืนครับผม 2 Omlet Arcade ครับ Omlet Arcade นะครับผม Omelette ครับผม ครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม มาเป็นกลุ่มเราต้องจัดให้เขาหน่อยแหละทีนี้ ทำไง ครับนี่ มาแล้วครับสวัสดีครับโอ้โหโอ้โห มา ครับมาแล้วฮะโอเค นอนต่อเลยครับเพราะว่าโดนซอมบี้ ไอ้นี่ครับผม ดีเลยฮะสำหรับแอดวันนี้อ้าวอะไรเขียวๆโอ้โหโอ้โห ได้ไหม ได้เห็นไอ้เขียวนะไม่ชอบ ยิ่งไม่ชอบขี้หน้า เราไปครับ3 2 1มา อยากสู้ตัวกับ อ่าฮ่า มาดิ มาดิ มาดินั่นแหละชนะแล้ว ไม่ครับ เวอร์ชั่น 1.0.6 ครับ 1.0.6 นะครับอย่าบอกว่าไอ้นี่นะ เดี๋ยวว่าไอ้สิ่ง IP นะ คุณชื่อเล่นชื่ออะไรครับ แป๊บนึง ขอกระโดดข้ามลาวาก่อน ตรงนี้ลาวาเยอะจริงๆ สร้าง Nether ได้เลยนะ เดี๋ยวกัน ทีนี้ที่นี่ทำเลดี เนี่ย อ้าวคุณ นี่อันสุดท้ายใช่ไหมโอเค งั้นไปเลยนะครับ เนี่ย ครับสวัสดีคนดูสักสองคนนี่นะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมเนี่ย ก็ วันนี้ครับ มีคนดูทั้ง เหล็กผมเยอะ ทำอยู่ทำ เหล็กผมเยอะจริง เดี๋ยวทำอยู่เดี๋ยวทำ2ก้อน แล้วก็อะไรนะ เหล็กมี37อันนะฮะ ทำครับทำ ไม่ใช่ผมไม่ทำนะผมทำ ขอเผาถ่านก่อนนะฮะ ขอเดี๋ยวทำฟาร์มครับเดี๋ยวทำฟาร์ม เดี๋ยวปลูกกันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยว ได้ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวก่อน ทำให้สวยใช่ไหม เดี๋ยว โอเค ทำอย่างนี้แล้วก็ โอเค เอาแบบไม้กันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะฮะ เราแค่ปลูกเดียวฮะ โอเคเผาเหล็กครับ เพราะว่าผมจะทำฟาร์มนะครับ ครับดีฮะ ดีครับผม กินเนื้อเน่าอีกโอ้ไม่เอา กินแอปเปิลดีกว่า อ้าวเฮ้ย ไม่บอกว่ามีไก่ งอ เท่เลย เดี๋ยว ครบแล้วใช่ไหม มันต้อง นั่นแหละกระถาง ใส่น้ำ นี่ เนี้ย เดี๋ยวเอาไม้ก่อน ครับผม นี่ครับ โอเคนะครับผม ไอ้ตรงนี้เหลืออีก แล้ววันนี้เราจะมาปลูกข้าวนะฮะ ครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ เอาน้ำมาก่อนครับครับ เข้าใจแล้วครับผม ไง เข้าใจครับเข้าใจ ไปแล้วครับโอเคบ๊ายบายนะครับ โอเคเนาะ อย่าเผลอมาด่าเชียวล่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะครับ สตรีมไปเรื่อยๆครับผม เนี่ย ผมเคยทำเงี้ยเชื่อว่ามันจะต้อง ทำได้หลายจุดนะครับ ลงไปนะครับใส่ข้าว นี่ปลูกได้แค่นี้หรือเปล่า เดี๋ยว ขอโทษด้วยนะฮะ พ่อผมสตรีมมาก็เลยก็หลุดนะครับ โทษด้วยนะครับผม แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้กำลังโตอย่างดีเลยนะฮะ นี่ ก็นี่ฮะ เดี๋ยว ถ้าผมบุกเข้าได้เมื่อไหร่พี่เลยนะครับ แอดหายไปไหนแอด ไปไหน วันนี้แอดหายไปไหนครับแอดหายอ้าว โอเคนะ รู้สึกว่า โอเคนะไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอพิมพ์ก่อน โอเค ผมก็พิมพ์ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ผมพิมพ์ไปแล้วนะ มีใครดูอยู่ไหม อ้าว ข้อความไปไหมเนี่ย อ๋อไปแล้วครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าไม่มีคนดูนะฮะ นี่ เราต้อง สำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะ ครับ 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 นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าไม่มีใครดูก็โอเค ขอนอนก่อนนะฮะ ไม่มีใครใช่ไหมเนี่ย สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนก็พบกันใหม่ใน part หน้านะครับโอเคนะฮะ โอเคบ๊ายบายนะครับผมเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวออกก่อนนะฮะ เอาก่อนนะครับผม เอาก่อนนะฮะ เดี๋ยวอ่าน เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ใช่ โดนแฮ็กครับผม